สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ผมอีกเช่นเคย นี่เดี๋ยวมาดูไฮไลท์ของคลิปนี้ก่อน ก็เปิดไปครับก็ มันฟาร์มาสอะสามสองบ้างสิบหกบ้าง damage มันอะแต่นี่ใครไม่รู้ว่านั่งอยู่อะเขาก็ซ้ำไปอะแดงๆอะมันเปิดหัวให้อะ ไม่รู้ใครไม่รู้อะแต่ยิงไปแล้วอะ มีตรงนี้มีตรงนี้มีเอ้า เจ๊ทำไรอะไมมินอ๋อใครน่ะ หมดตี้เลยอ่ะวันที่สิบนี่วันที่สิบเก้ามีสงสงครามสงกรานต์แคนนี่มีหลายแคนมาเข้าร่วมนี่ ซี จี อพอลโลนี่ เอ เอส นี่เววูไม่มา โหไปเล่นสงกรานต์ว่ะ เอ็ม จี นี่มี เอ็ม จี แล้วก็ Mark เอ พี แจ๊สอะคาเดมี่ เนี่ยบอสลาด แล้วก็นี่ ดี เอช นี่ดีมอน ถอยสังนี่หลายคนเลยแล้วก็มิกบู แล้วก็ พี ที อี ดาวรุ่งนี่ แคมป์ผู้หญิงนะดาวรุ่งนี่แล้วก็ชิงความเป็นแค่หนึ่งและของรางวัลสองแสนเพชรนี่ เพจสามารถดูได้ที่เพจการีน่าไทยแลนด์ และ เอ้ย และสตรีมเมอร์ที่แบบอยู่ใน clan นั่นแหละนี่หลายคนเลยเขาใน stream อยู่อะทุก clan อะเขา stream ทุก clan เลย นี่ หมดแล้วหมดแล้วไปดูด้วยไปดูด้วยโอ้สองแสนเพชรหนูเขาได้อะ มามาดูกันเลย โอ้สองแสนเพชรน่ะที่หนึ่งอะ ดู ซื้อหลายอย่างสองแสนเพชรอะ สตรีมเมอร์ที่เขาร่วมการแข่งขันอะ โอ้ย อยากอยากเล่นด้วยวะ เล่นนี่กันเล่นนี่กัน ตอนนี้ที่หนึ่งแล้วนี่มากับ ลุงหนวด ไม่ใช่ลุงหนวด พี่บูม นี่แล้วก็ลุงอะไรก็ไม่รู้อะ หนวดลุงนี่ลุงลุงนัดหรือเปล่าไม่รู้ลุงนันนะลุงนันอุ้ย อุ้ยแดงแดง แดงแดงสองตัวติดเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะแอคตรงไหน ใครมันเปิดมาวะ ไม่ถอยก็ดาวอ่ะแค่แหละ
ครับตัวละคร
หายแล้วหายไปไหนไม่รู้อ่ะ มา เกิดสองเกิดสองคนละมาอุ้ยยิงอะไรกัน อุ้ยใครอ่ะใครอ่ะเอ้า เอ้ารัดใครไม่รู้แต่รัดไปแล้ว ยิงแล้วต้องยิงแล้วมันมันไม่โผล่มายิงไงเนี่ย ไหนวะ โอ๊ยโอ๊ยไม่ดาววะ เออรัดใครไม่รู้ยิงก่อนยิงเยอะด้วย ลุงนันเราลุงนันดาวแล้ว มาแต่มันตรงนี้เลย
มีคนที่อยู่
อ้าวใครนั่งอ้าวพี่บูมเม็ดเดียวเลยนะ โอ้ชุบลุงนันก่อนใครไม่รู้ว่าผมไม่รู้จักอ่ะปกติรู้จักแต่ลุงหนวดอ่ะ อันนี้ใครไม่รู้ลุงนัน อุ้ยมีดาบด้วยว่ะ ดาบราชัน
ข้างหลังมีตรง
ข้างหลังมีตัว มาเดี๋ยวขึ้นมาเลยเนี่ยขึ้นมาหรือว่านะมันต้องถอยลงแน่ แน่แน่ แน่แน่เลย อุ้ยบอกแล้วนี่พี่น้องนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาดาว อุ้ยอุ้ยเลือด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  ไปเลย ลงไปเลยโอ้ยโอ้ย คนดูจะตายแล้ว เอ้ย ถอยดีกว่า โอ้โหไม่ตายเข้า damage น้อย
สองตัว
damage เข้าอะไรแต่เข้าน้อยมาก ตายต้องที่หนึ่งอย่างเดียวแล้วพี่น้อง มามามา
ผมจะบอก
ตัดตรงนี้เลย ยิงอะไรวะน่ะแล้วไม่ตัวด้วยวะ ไอ้บอไอ้บอ ดาวเอา เอาแล้วใครนัด พี่บูมเราพี่บูมเราสายโคบ ไป โอ้ย โอจะดาวเอานะครับ
ก็แตกเลยโดนเต้นเด็กแรง เบอร์สองก็ขึ้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มามา อ๋อแดงแดง แดงแดงเลยไง
ผมยิงยาให้เบอร์สอง
ข้างในมีตัวอีกไหมวะ ต้องมีแหละ
ยัง
มามามา อุ้ยนี่จดไฮไลท์เลย เดี๋ยวจบเดี๋ยวจบ อุ้ยใครครับใครครับใครนั่งอยู่ครับ ไม่รู้นะเดี๋ยวจะเข้า เพราะเหลือตัวท้ายของตี้มั้ง
เบอร์สาม
แปะแปะเอาเก็บมาตี้มีตัวเดียวเก็บไงอ่ะ
เหมือนเบอร์สองเขาขึ้น
อ่าพี่น้อง โอ้
เบอร์สองเขาขึ้น
โอ้โอ้
แบบ
ไหนครับ อยู่ตรงไหนกันเลยพี่น้อง
อย่างแหลกเลยน้องมิน
โอ้ยมีตัวครับ ยิงมาเลยครับพี่น้องครับ โอ้ยโอ้ยแดงแดงครับแดงแดงครับ โอ้ซ้ำไปแล้วครับ ดีมากตีดีมาก
รู้สึกเนี่ย
โอ้ยใครย่า นายเป็นใคร
ดูทีจะยิงตัวไหนดีเลย
โอ้ยใครตั้งหมดแล้ววะ
เจ็ด
ไหนรู้นะ ไม่รู้แต่เห็นชื่อไปแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอโว ใช่ด้วย ด้วยด้วย ตีฉันหายไปไหนหมดแล้ววะ เป้าโป้ง โป้งเลยไม่ตายครับมีไม่โดนด้วย ดาวดาวพี่ดาวเออ หนูเฟมมี่เออเฟมมี่เลยพี่เอ้ย ไหนวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องต้องไปแปะเอา เอาที่หนึ่งเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยแดงแดงห้าดาวเลย บูบอกเจ็ดสิบเอ็ดว่ะหวานเจี๊ยบ เนี่ยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ